จริงจังจริงจัง สู้สู้ ดูดูดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรานะคะมาจากกลุ่มวิสาหกิจการเพาะเห็ดนะคะ ก่อนก่อนจะรู้ข้อมูลนะคะ เรามารู้จักสมาชิกกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายฮัมดุลลาไซมะฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชไอดาเจเลาะค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนราสกิสาเอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริสันเจมะค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวฟาติฮะเกินและค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุริซาซาเมค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายปัครี ภักดีครับ
ค่ะ เรามาดูข้อมูลกันเลยค่ะ
ครับในข้อมูลวิดีโอครับผมการสรุปการเกษตรเนี่ยเริ่มแรกนะครับผมเขาจะทำวิสาหกิจชุมชนใหม่ใช่ไหมเริ่มแรกอ่ะเขาจะทำเป็นส่วนตัวของเขาก็คือรับทำเขาทำเป็นสวนนะครับผมสวนชื่ออิสระเป็นนามสกุลของเขาครับผมเขานำมาตั้งชื่อเป็นสวนอิสระครับแล้วก็วิสาหกิจเนี่ยจะเริ่มต้นที่รวมกลุ่มกันเจ็ดคนครับผมกลุ่มอย่างน้อยครับผมต้องเจ็ดคนขึ้นไปแล้วก็ทำไปแจ้งเรื่องแจ้งเรื่องไปยังเกษตรกรนะครับผมเกษตรตำบลเออแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมเออวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราคือเราตั้งได้เลยว่าเราจะทำเป็นอย่างไรเป็นเป็นอย่างไรของกินหรือของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็กลุ่มวิชาวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะประกอบด้วยสี่ด้านนะครับผมด้านที่หนึ่งก็คือด้านการผลิตสินค้าผลิตผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยด้านที่สองเป็นแพ็กเกจของที่จะห่อครับผมแล้วก็ของที่ใช้ในในการผลิตสินค้าอย่างที่สามก็คือเรื่องสถานที่ผลิตเนี้ยจะสำคัญมากๆสถานที่อ่ะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยต้องเป็นสถานที่ที่สะอาดนะครับผมแล้วก็ส่วนที่สี่ส่วนสุดท้ายจะเป็นสถานที่ที่จำหน่ายนะครับผมจะวางตามตามตลาดท้องตลาดทั่วไปก็ได้หรือจะจำหน่ายในออนไลน์ก็ได้ครับผม
ค่ะ สมัยก่อนนะคะ เมื่อจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจแล้วจะมีจะจะมีหน่วยงานเข้ามาสัมสัมภาษณ์นะคะ
ช่างขอเลยค่ะ
ครับก็ในในกระบวนของการผลิตนะครับผมในสมัยนี้กับสมัยก่อนมันมันจะแตกต่างกันนะครับผมในสมัยนี้เหมือนเหมือนว่าในสมัยก่อนอ่ะเอ่อถ้าเริ่มทำกลุ่มวิสาหกิจปุ๊บเอ่อเมื่อยังไม่ประสบความสำเร็จเริ่มแรกที่ก่อตั้งเนี่ยจะมีฝ่ายฝ่ายฝ่ายรัฐบาลหน่วยหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยเข้าเข้ามาช่วยดูแลให้ครับผมซึ่งจะแตกต่างกับสมัยนี้ก็คือเราต้องพึ่งตนเองก่อนให้หน่วยงานให้เอ่อเห็นเห็นถึงผลงานของเราหน่วยงานถึงถึงถึงจะเข้ามาช่วยเราครับอ่าแล้วก็ในส่วนของต่อไปครับผมจะเป็นการสินค้าของเราครับผมต้องได้รับการมาตรฐานของอย.ครับผมถ้าเป็นการถ้าเป็นสินสินค้าที่แบบสินค้าของของกินนะครับผมเช่นในวิดีโออ่ะเขาเขาจะระบุว่าเป็นเป็นกล้วยคีบใช่ไหมครับต้องผ่านต้องผ่านอย.ครับผมอ่าสินค้าต้องผ่านมาตรฐานของอย.
ค่ะแพ็กเกจต้องมีนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่าย
Belum belum belum. อะไรอะไรอะไร
ขออภัยด้วยครับผมต่อมาครับผมอ่ะ เริ่มแรกที่เราก่อตั้งเนี่ยเราจะมีปัญหาครับผมเราจะเจอปัญหาก็คือปัญหาของคนในกลุ่มไม่เข้าใจกันเริ่มแรกนะครับผมเราเหมือนเหมือนกับว่าเราเราตั้งแพ็กเกจมาก็คือเราเราคิดชื่อชื่อแพ็กเกจว่าอ่าสิ่งสิ่งสิ่งที่เราทำเราทำอะไร อย่างเช่นในวิดีโอก็คือทำกล้วยคีบใช่ไหมครับทำกล้วยคีบนี้อ่ากล้วยคีบนะครับผมเวลาเราขายสินค้าไปแล้วสินค้าของเราชื่ออะไร เราต้องคิดชื่อชื่อสินค้า แล้วก็เรา เราเราต้องรู้ส่วนผสมวัตถุดิบอะไรเงี้ยต้องสะอาดถูกหลักค่ะค่ะอนามัยนะครับผม อ่าปัญหาแรก ๆ ที่เราเจอก็คือปัญหาของการไม่เข้าใจกันระหว่าง คนในกลุ่ม อ่า ปัญหาก็จะอยู่ที่ผู้นำแล้วตอนนี้ผู้นำก็คือ ถ้าเราจะจะให้วิสาหกิจชุมชนของเราอ่ะเกิดความแข็งแรงใช่ไหมเรา เราต้องมาโฟกัสที่ผู้นำก่อนผู้นำจะต้อง จะต้องแบบเข้มแข็งแล้วก็คิดคิดค้น ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆครับ
หนึ่งจะได้องค์ความรู้อะไรบ้างก็คือได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการตั้งวิสาหกิจชุมชนใหม่ แล้วก็สอบเอ้ย แล้วก็การรวมกลุ่มจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในกลุ่มคือจะเอ่อเริ่มแรกตั้งกลุ่มจะจะไม่เข้าใจกันเกิดการลองผิดลองถูก
อืม อ่านะครับส่วนประกอบในเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับมีอยู่สี่ส่วนนะครับ หนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์สินค้านะครับสองคือแพ็กเกจ สามสถานที่ผลิตนะครับสี่สถานที่จำหน่ายนะครับ อ่าวิสาหกิจชุมชนนะครับเข้มแข็งเริ่มต้นจากตัวผู้นำกลุ่มจะต้องมีความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจนะครับ ค้นหาค้นหาความ ค้นหาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอหลังจากนั้นความร่วมมือของคนในกลุ่มผลิตภัณฑ์ จะต้องดี ตอบโจทย์กับท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวสิ่งเดียว
โยนเก่งจัง <laughs> ต่อมาครับผมวิเคราะห์เนื้อหาในวิดีโอครับผมอ่ะวิเคราะห์ใช่ไหมส่วนเอ่อ ถ้าสมมติว่าผมอ่ะเอ่อจะจะทำวิสาหกิจขึ้นมาหนึ่งวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมผมผมจะเริ่มต้นที่แบบ จะ ผมจะเริ่มต้นที่แบบ เอ่อ ยังไงอะเอ่อที่แบบ ที่ราคาผมจะลงทุนในแบบที่ราคาที่ผมเอื้อมถึงได้แล้วไม่จำเป็นต้องต้องต้องลงทุนในในหลักที่แบบสองหมื่นสองแสนห้าอะไรเงี้ยมันเกินกำลังของเรา
ใช่
เราจะเริ่มทันเราจะเริ่มทำแบบสินสินค้าที่แบบเล็กๆไปก่อนแล้วก็ต่อค่อยๆต่อยอดไป
ใช่
เมื่อเมื่อกำลังซื้อเพิ่มขึ้นเราจะค่อยต่อต่อยอดไปในกำลังที่แบบในในที่แบบสูงขึ้น แล้ว
ค่ะ มุมมองอะไรที่เราคิดต่างจากเขานะคะ ก็คือสินค้าที่เราทำกล้วยกีบนะคะ ซึ่งเราจะต่อยอดในเรื่องของการใส่ส่วนผสมเพิ่มนะคะ เช่น เราจะเคลือบด้วยช็อกโกแลต เคลือบด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อให้มันแตกต่างจากคนอื่นค่ะ เพื่อให้
ใช่
ใช่นะคะ แล้วก็เราจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ สินค้านะคะจะวางขายนะคะ การตในการตลาดมากขึ้นนะคะ การตการตลาดในที่นี้ก็คือการตลาดออนไลน์นะคะ เราจะแบบ เอ่อพัฒนาให้มันแบบดีกว่าเดิมอะค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
สัก
กลุ่มค่ะกลุ่มเราก็ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
I love you small.